ลูกแป๊บหนึ่ง พร้อมมากพร้อมสุด อ่ะพร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามลุยเลยไป เอาปรบมือให้น้องด้วยมีการตั้งท่าที่สวยงามมากๆ ได้หรือเปล่าตั้งหลักดีๆก่อนค่ะว่า3 เมตรนี้นะเอาให้ได้นะลูกถ้าพร้อมแล้วจัด3 เมตรให้ดูเลยค่ะไป เร็วๆลูก3 เมตรลูกค้างเอาไว้โอ้โห สุดยอดไปเลย แล้วตอนนี้น้องบอกว่าขอขยับขึ้นไปอีก
จะได้เหรอวะเนี่ย
3 เมตร 20นี้ อ่ะเล่นดีๆรอเชือกนิ่งก่อนเล่นดีๆตั้งสมาธิให้ดีๆลูก3 เมตร 20นี้เอาให้ได้จะพร้อมแล้วใส่ไปเลยที่3 เมตร 20ไปเลยลูกไป3 เมตร 20โอ้โห
ไปกันแล้วเดี๋ยวให้ลูกเล่นนี่
กล้วยอันนี้ก็เป็นนะ พี่สู้บอกว่าให้ไปหาไม้ยาวพี่ก็ไปหาแล้วพอหามาแล้วยังไงอะพี่ก็ไม่ถึงอีกอยู่ดี ต้องเสริมนะ พร้อมนะคะ3 เมตร 40เอาอีกรอบหนึ่งถ้าพร้อมแล้วไปเลย3 เมตร 40จัดไป3 เมตร 40ลูก เฉียดแบบโอ้โห เฉียดนิดเดียว
รู้สึกไม่ดีลุกขึ้นก็แก้มันใหม่เพราะยังไงในวันพรุ่งนี้ก็แค่วันใหม่ มัวแต่คิดไปไกลเดี๋ยวแย่ไปกันใหญ่ถึงแม้จะพ่ายอย่างน้อยกูยังชนะใจขอบคุณกับอุปสรรคที่มาปะทะใจแล้วต้องขอโทษถ้าหากว่าเคยไปเป็นภาระใคร ไหลไปตามอารมณ์ เหมือนกับใบไม้ที่ลมมันพัดไปอยู่ในจุดที่เป็นตัวเองดีกว่ามีคนบงการ